สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ของน้องๆระดับชั้นป .สี่ นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยเรามาดูกันนะคะ ครูดาวก็เอา สิ่งที่ครูดาวเจอเจอในชีวิตประจำวันนะคะ มาใช้นะคะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ลบ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะครูดาวจะตั้งว่าครูดาวอ่าครูดาวนะคะ มีเงินในบัญชี มีเงิน ใน บัญชี โอ้ยครูดาวมีเงินเยอะจังเลยนะคะ บัญชี เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน สี่ร้อยบาทค่ะ อ่า เสร็จแล้วลบแสดงว่าเงินในบัญชีของครูดาวจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ มันจะต้องลดลงใช่ไหมคะครูดาวก็ถอนเงินค่ะ ถอนเงิน นะคะ ไปจ่ายค่าบัตรเครดิตค่ะ ไปจ่าย ค่าบัตรเครดิต บัตร เครดิต นะคะ ที่ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ครูดาวควรถามว่าอะไรคะ ถามว่าครูดาวจะเหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ครูดาวนะคะ จะ เหลือเงิน ในบัญชี เท่าไหร่ นี่คือ โจทย์ที่ครูดาวแต่งขึ้นมา โอเคไหม ซึ่งบทเรียนนี้นะคะน้องๆ เป็นบทเรียนที่น้องๆเนี่ยสามารถตอบได้หลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าน้องๆจะต้องดูความมีความสมเหตุสมผลด้วย โอเคไหม มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ลบ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย โจทย์เดิมเลย แต่ว่าครูดาวจะแต่งใหม่ค่ะน้องๆ เป็นอะไรดีนะคะ ข้อนี้ครูดาวจะให้เป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อ ซื้อรถนะคะ ต้องการซื้อรถ คุณพ่อต้องการซื้อรถ รถ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท นะคะ ครู คุณพ่อเนี่ยก็เลยวางมัดจำค่ะ วางมัดจำ วางเงินมัดจำ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุณพ่อต้องจ่ายเงิน อีกกี่บาทถึงจะครบค่ารถนะคะอ่าคุณพ่อ ต้อง จ่ายเงินอีกกี่บาท อีกกี่บาท ถึง จะครบนะคะ ค่ารถอ่า อันนี้คือโจทย์อีกแบบหนึ่งนะคะเห็นไหมว่าตัวเลขเดียวกันนะคะโจทย์จะเป็นได้หลากหลายเลยแล้วแต่เราโอเคไหมมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันนะคะบวกหกสิบสองล้านห้าแสนเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะสร้างโจทย์ปัญหานะคะข้อนี้ครูดาวอยากจะสร้างให้ครูดาวมีเงินเยอะขนาดนี้แต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีเยอะขนาดนี้นะคะครูดาวเลยให้เป็นน้ำในเขื่อนนั่นเองค่ะ น้ำในเขื่อนแห่งหนึ่ง น้ำในเขื่อนมีนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพัน นะคะลบมลบมคืออะไรคะลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะฝนตกอ่าฝนตกฝนตกแสดงว่าน้ำต้องเป็นไงคะเพิ่มขึ้นถูกไหมฝนตกนะคะฝนตกลงมานะคะ หกหมื่นหกสิบสองล้านค่ะห้าแสน ลูกบาศก์เมตร อ่า น้ำในเขื่อน จะมี ทั้งหมด เท่าไหร่อ่า อ่านี่คือโจทย์ของคุณครูดาวเองเป็นไงบ้างคะน้องๆสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ